ครับ เราก็ไปเติมน้ำมันมาเต็มถังเรียบร้อยแล้วนะครับ เกน้ำมันเบนซินที่เราซื้อมาเป็นของ วาย ร้อย นะครับ วัดค่าความต้านทานแล้ว นะ ได้ปกติแล้วนะครับ แต่ว่า ปัญหาที่เราพบก็คือเมื่อเราเติมน้ำมันมาเต็มถังแล้ว แต่เกน้ำมัน มันไม่ยอมจะเต็มถังด้วย นะครับ เราจะทำยังไงดีครับ อ้าว มาดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยครับ วิธีการของเรานะครับ เราก็จะต้องถอด ถอดเอา ชุดลูกลอยขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อมาทำการ แก้ปัญหา นะครับว่า เกน้ำมันของเราเนี่ยมันขึ้นไม่สุด นะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ ซื้อมา วายร้อย มันก็ใส่ได้พอดีนะ แต่ค่าความต้านทานของมัน จริงๆมันก็อาจจะต้องลดน้อยลงไปอีกนะครับ เพราะว่าน้ำมันเต็มถัง ค่าความต้านทานมันก็จะน้อย ถ้าน้ำมัน เกน้ำมันแห้งถัง ค่าน้ำมันมันก็ ค่าความต้านทานก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ มาแก้ปัญหากันเลย นะครับ หลังจากถอดชุดปลั๊กไฟออกแล้ว นะครับ เราก็ นะครับน้ำมันเราเต็มถังแล้ว แต่อย่างอื่นมันไม่เต็มกับเราด้วย นะครับ อ่า เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็มาดูลักษณะอาการว่าเวลาน้ำมันเต็มถังน้ำมัน มันบิดไปทางไหนครับ นี่นะครับ น้ำมันเต็มถัง เกจะต้องขึ้นมาทางนี้นะครับ อ่า อันนี้ น้ำมันหมดถัง น้ำมันเต็มถังครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการดัด ขาบริเวณข้างนี้ครับ นี่เลยครับ โดยใช้ตัวนี้เลยครับ ดัดเพื่อให้ค่าความต้านทานมันน้อยลงนะครับ เราก็จะลองประกอบเข้าไปใหม่ ประกอบจากด้านนอกนี่แหละครับ ยังไม่ยัดกลับเข้าไปก็ เหยียบไฟนะครับ แล้วก็ เราก็จะเปิดสวิตช์ดูนะครับ นี่เราก็ นะครับสมมุติว่าลูกรอยนะครับมันได้ ทำการรอยขึ้นปึ๊บ เราก็มาดูที่เกจวัดบนหน้าปัดครับ ว่าหลังจากดัดแล้วค่าเป็นอย่างไรบ้าง เกจน้ำมันตอนนี้อ่าขึ้นสุดแล้วครับเนี่ยขึ้นสุดแล้ว นะครับขึ้นสุดแล้ว นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นะครับ เราก็ เราก็ประกอบกลับคืนไปก่อนเลยครับหลังจากดัดแล้วนะครับ ประกอบกลับคืน นะครับแล้วก็ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า เมื่อเราซื้อ เกน้ำมันเบนซินมาแล้วนะครับ ประกอบแล้ว เกน้ำมันมันไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับก็คือไม่ไม่เต็มถังไม่พูนให้เรานะครับ เราก็จะต้องมาทำการดัดขา อันนี้เราประกอบก่อนเลยครับประกอบลงในถังเลย ครับขันให้แน่นพอตึงมือ อย่าแน่นเกินไปเดี๋ยว น็อตขาดนะครับ ถ้าน็อตขาดงานก็จะงอก เข้าเรา ทำให้งานเล็กกลายเป็นงานช้าง นะครับ อันนี้เราก็ ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บสายให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูเกน้ำมันกันครับ ว่าหลังจากที่เรา ทำการแก้ปัญหาแล้วนี่เป็นอย่างไรนะครับ ครับเราก็มาดูเลยครับออนกุญแจเลยครับ ขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ นิดเดียวนะครับยังไม่ตรงอันนี้เราดัดขาไปแล้วเราลองข้างนอกเนี่ย มันตรงนะครับ เดี๋ยวเราดูปัญหากันต่อไปที่ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะครับเราต้องดัดตรงไหนอีก ครับก็เมื่อกี้นี้เรา ปรับแต่งที่ขามันแล้วนะครับแต่ว่า มันก็ยังไม่ฟูนให้เรานะครับ ยังไม่ฟูนให้เราเนี่ย เราก็ วิธีการเราจะแก้ปัญหาไงครับ นะก็แสดงว่าแรงต้านทางด้านนี้นะครับ ที่จะยกลูกลอยเนี่ยมันน้อยไปนะครับแรงต้านที่จะยกลูกลอยมันน้อยไป เราก็ทำการดัดตรงนี้เลยครับนี่นะครับ นะครับดัดลงไปงี้นะครับ อ่าเพื่อให้ ให้เหล็กเนี่ยมันงอกลับไปทางนี้นะครับเมื่อเราใส่ลูกลอยไปแล้วเนี่ยมันจะได้มีแรงต้านนะครับ แรงต้านขึ้นกลับขึ้นมา ครับ ใส่เพื่อให้มีแรงต้านกลับขึ้นมานะครับอันนี้ นะครับเราก็เดี๋ยวเราล็อกฝาถังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เกจกันหลังจากที่ว่า เราดัดขา แล้วก็ นะครับ อันนี้ก็อ๋อมั่นใจแล้วนะครับว่าฟูลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ฟูลชัวร์เลยครับ ครับ เอาละครับ เราเก็บให้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน <coughs> นะครับ เป็นตัวกันการลงกาวนะครับ การกันช็อต นะครับ แล้วก็จัด เรียงสายให้สวยงาม นะครับ เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เหน็บเข้าไป น้ำจะมีที่เหน็บนะครับ เรียงสายมีที่เหน็บ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ปิดเบาะ นะครับ มาดูที่หน้าปัดกันเลยครับว่าเป็นยังไงครับ หลังจากเราประกอบ เรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็สามารถแก้ปัญหาเกจน้ำมันเนี่ย เมื่อเติมเต็มถังแล้วไม่ตรงได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ